มันที่มันมันสำคัญที่หนึ่งร้อยไม่ใช่สำคัญที่ไซส์
เท็กซัส
คนเดียวที่รอขายรอขายใช่ไหม
หยุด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 
ขอขอขายใช่ไหม
หยุดอ่าชี้ชี้ก่อนชี้ก่อนของเรานะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเส้น
เรียบร้อยเก้าแดงอีกแล้ว สวัสดีครับอากู channel วันนี้เราจะไปตกปลาช่อนคลองกันอีกแล้วเราจะไปบุกหมายแถวบางไทรอยุธยาเรานัดรวมตัวกับพี่เอี้ยงกับจานต้นแถวแถวเวิร์กพอยต์แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ เออน้องครับไม่เอาครับไม่ไม่เอาพวงมาลัยนะครับ เจ๊กระจกอะไม่ไม่ไม่ครับตะกี้ผมเติมน้ำมันเรียบร้อยให้แล้วโอเคเราเจอกันแล้วครับพี่เอี้ยงจานต้นเดี๋ยวรอพี่พลพาเข้าหมายเฮ้ยอะไรพี่พล เฮ้ยเสบียงโอ้โห
เสบียงเสบียง โอ้โห เต็มกระติกอะ เราวันนี้เราไม่อดแน่ๆ
นี่
แกมามามอไซค์นะคันเดียวไอ้เหี้ยเรามากระบะ
เรามากระบะโอเค
ลำบากลำบากไหมกระบะลำบากไหม
วันแวะตีข้างทางไม่ได้ ไป พี่พลบอกเช้าเช้ากบยางก่อน
นี่เราเข้ามาในซอยแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรชนบท
บ้านคนทั้งเลย
คือเป็นทุ่งนาเลยแหละ
ใช่จะมาอวด หาเหยื่อแปลกๆไปครับ
อืม
เป็นเหยื่อเซซี่
ฮะ
เหยื่อเซซี่
เดี๋ยวจะเฮ้ยอ๋อเป็นรูปคนรูปหุ่นผู้หญิง
เออ
เฮ้ยมีมีขายด้วยเหรอ
มีมีเดี๋ยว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  ว่าปลามันจะหื่นไหมถ้าปลาหื่นปลากินแล้วเนี่ยเหยื่อเซซี่
โอ้โห
ไม่ทัน
กูถึงว่ามันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเงียบ
ระหว่างที่เราเดินกลับมารถอ่ะกะจะย้ายหมาย
เห็น ฮะ ฮะ
กะจะย้ายหมายแล้ว อันต้น
เห็นตะโกนไม่รู้ได้ป่ะน่ะ
เออ
เฮ้ยได้ได้นะไงที่มืออะแต่ไม่ใหญ่
พี่พลอดแล้วพี่
น่าจะสามสี่ขีด อ่าดูเหมือนอาจารย์ต้นจะได้นะครับทุกคนตอนนี้เห็นถือถือมาอยู่แต่ว่าตัวไม่ใหญ่มากได้แล้วครับหนึ่งร้อยบาทจากเจ๊เอี้ยงแปดแปดแปด
เว็บนี้
การันตี
ความโกง
ความโกง มารับรางวัลเจ๊เอี้ยงแปดแปดแปดเฮ้ยมองไกลๆตัวเล็กไอ้ที่พอใกล้ๆก็ใหญ่เหมือนกัน
มองใกล้ๆกันเล็กเหมือนเดิม
ไอ้ที่พอใกล้ๆเล็กกว่าเก่าอีก
มันที่มันมันสำคัญที่หนึ่งร้อยไม่ใช่สำคัญที่ไซส์
เท็กซัส มามอบมอบรางวัลครับผม
ขโมย
จารย์ต้นได้ตัวแรกรับรางวัลจากเจ๊เอี้ยงแปดแปดแปด
โอ้ย
จะเอียงตรงแปะ
การันตีจ่ายจ่ายสด
วัดซะหน้าโย่เลย
ปลาขาวเราเทกูไม่ให้เว้ย
ไม่อยากดูหน้าหน่อยว่ามันใช่ปลาช่อนจริงหรือเปล่า
ตัวละ โอ้โหจ้องจะถืออย่างเดียวเลยเหี้ย
เฮ้ยอันนี้ปลาช่อนแท้ว่ะ
แถมเปล่า
แท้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 
มีเปล่ามีตอกปีเปล่า
กัดสามดอกมีหลายตัว
อุ้ยแต่ตัวเล็กแต่หนักนะ อ้วนนะ
เนื้อมันแน่น
ช่อนนาข้าวต้นปี
อืม
ทุกครั้งเลยนะพอลมแรงอ่ะปลากัดยากไม่จะว่าไม่ว่าจะที่ไหนไม่รู้เพราะอะไร
ตีก็ยากด้วย
อย่างกับมันขึ้นมาโดนลมอ่ะแล้วตียากด้วยพอตีปุ๊บแม่งพลาดไปนู่นไปนี่ไม่แม่นเลย
ใช่ อ้อมไป
มีเลยมีเลย
ตอนนี้เอ่อสายแจ้งมาว่ามีผู้ลักลอบเล่นไฮโลกันอยู่ข้าง ริมป่าไผ่นะครับ ยี่สิบเลยยี่สิบ
วสองวสอง วสองเรียกฐานฐาน
เฮ้ยหยุด
เข้าล้อมเข้าล้อมเข้าล้อม
เฮ้ยหยุด
คนเดียวที่รอขารอขาใช่ไหม
หยุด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 
ขอขอ
รอขาใช่ไหม
หยุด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 วางก่อนวางก่อนวางก่อน
คุณทำอะไรคุณทำอะไรครับ
วางก่อนเลยวางก่อนเลยอันนี้อะไรครับไฮโล
มือเข้าหลังมือเข้าหลัง
ผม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 
อย่าทำให้พูดติดติดขัดขัด
ไฮโลนี่ของเรานะโอเคนะของเรานะ
นี่นี่นี่ของกลาง
อ่าชี้ชี้ก่อนอ่าชี้
ของกลางมีแอบแอบของกลาง
อ่ามีมีมีตรงนี้ด้วย
แอบของกลางไว้
อ่าชี้ชี้ก่อนชี้ก่อนของเรานะ
ชี้ชี้ที่ของกลางเลย
ชี้ดิของเรานะ ของเรานะ
นี่ของ
เอารับมาจากใครอันนี้รับมาจากใคร ใจเย็นนะใจเย็นนะเกมแล้วมันมันเกมมันจบแล้วนะนะโอเคนะอะไรเนี่ยนี่นี่ของอะไรเนี่ย
หนวดลุงหนวดว่ะ
ลุงหนวดแจ่บองอันนี้นี่ของกลางนะอ้าวยึดยึดไว้ก่อนนะ
หมด
ยึดยึดยึดเพราะ
อ่า
นี่คือนี่คือผู้ต้องหาที่เราจับได้ทั้งหลักฐานทั้งของกลางนะครับ
เพราะเพราะพี่เตรียม แล้วกำลัง
นี่คือของกลาง
ชิมของกลางหน่อยสิ
อืมอ่านี่ของเรานะ อ่า
กิน
มึงออกมาดีเราอ่ะฮะทำไมทำงี้อ่ะ
ครับครับ ครับครับ
ไม่น่าทำงี้เลยนะ
จริงๆอะถ้าถ้าเรียกคนอื่นก็จบแล้วไม่มีปัญหาหรอก
ใช่
เราพิสูจน์ก่อนว่า
ผม
ใช่ไหม
อืม
พอดี
แอบกินตลอดเลยนะเรานะอืมอืม
พอดี เล่นคนเดียวไง ถ้าเล่นเล่นหลายคนก็จบแล้วถึงว่านั่งรอขาอยู่ นั่งคนเดียวมีกระติบย่อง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 
โอ้โห แกมตุ๋ยไม่ไม่บอกไม่เรียกอะไรกันเลยเนี่ย
อืม จริงๆคือเราพักเที่ยงแหละ
มันคือแจ่วบอง
แต่จันพลมานั่งซุ่มคนเดียวไง
อืมอันนี้พี่บอลซื้อมาเท่าไหร่ฮะเนี่ย
เรียกซุ่มโป่ง
ยี่สิบห้าบาท
อืมแต่ทีนี้ตำรวจผ่านมาแล้วเรียกตำรวจยังไงตำรวจก็จับตรงเนี้ย
ยี่สิบห้าบาท ใช่
ข้าวติดคอ
เข้าติดคออ่ะเอาพี่ไปกินน้ำก่อน
กินเยอะไปหน่อย กินเนื้อไปหน่อยเมื่อกี้
เอ้า
โอ้เขย่าอ่ะ
ยาวก็ยาว
ตึ้งลินไหม เอ้ยเดี๋ยวลินเอ้ย
เอ้าอะไรวะเจ้าลินเองด้วยไอ้เหี้ย
อ้าวเจ้าลินเองดิ
โอ้โห
ไม่ลินเองก็จะเหลือเหรอ
อ่าตอนนี้สรุปได้แต้มแรกมาแล้ว
ได้มาแล้ว
อืม
พักเที่ยงโดย ยายสมใจ
เอามีชื่อด้วยของยายอ่ะ
คุณยายคุณยาย
ลุงหนวดเจียวบอง
อร่อยนะเจ้าเนี้ยหน้าสองร้อยปีแต่ขายตอนเย็น
ตีเข้าตีเข้ากกไม้ลงเหยียบลงปุ๊บมันกัดสวนเลย พออีกทีหนึ่งแม่งเข้าต่อวัด ถึงขาด
ใช่ป่ะกู
ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นฟองอ่ะ
อืม
เหี้ยตอใหญ่
ออกปะ
ไม่วิ่ง
กัดหน้า
เฮ้ย
รถคันทันด้วยนะ เขามองอยู่พอดีไอ้เหี้ย
ตอนแรก
โฉบโฉบไม่โดนโฉบไม่โดนตาเล โอ้ย
ไม่อยู่
เฮียตรงหน้าเลยอะ ตรงหน้าเลยอะ ถุยก่อนละมั้ง น่าจะน่าจะถุยก่อนเดี๋ยวลบก่อนเว้ย
ส่งเยอะเลย
เฮียตกใจเลยตรงหน้าเลย
ตัวเดียวตัวเดียวที่กัดที่ต้นแน่เลย อ่าตอนนี้เราก็อิ่มแล้ว ก็ได้เวลาหาที่ร่มๆเย็นตัวลมพัดดีเหลือเกินสักหนึ่งหีบ
ไม่ได้หาที่ร่มตกปลา หาที่ร่มนอน
ก็ดูดิหิวไม่หิวอ่ะตาแทบไม่ต้องล้าง
เดี๋ยวก่อนให้ทุกคนทายว่าไอ้กูมันกินอะไรเข้าไป
ตอบมาใน
คอมเมนต์คอมเมนต์เลย
คอมเมนต์เข้ามาจะมีกบยางให้
มันกินอะไรเข้าไป
อย่าอย่าว่าแต่คนอื่นเลยลืมแล้วเหมือนกันกินอะไรเข้าไปเลยมาปุ๊บก็ซัดจบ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 
นี่เราเอาจานมึงไปขายต่อได้เลยนะ
จริงๆก็แบบ
มันกินเหมือนล้างเลย
ไม่ต้องเปลืองน้ำตอนบ่ายเรามาล่ากันต่อ ล่า
หาช่อน
หาช่อน กับอากู channel เออ
ขอบคุณมากค่ะได้มาเนี่ยได้มายัง
ได้ตัวเดียว
ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ ปลาช่อนครับ
ไหนตกที่ไหนบ่อ
ตามคลองเนี่ย
ตามตามข้างทางเลยครับใกล้จะสองหมื่น sub แล้วนะทุกคน
เฮ้ยใกล้แล้ว
ช่วยกันกดให้ถึงสองหมื่น sub ไวๆเดี๋ยวเราจะมีอะไรมาแจก
เออ
ถ้าได้สองหมื่น sub มีของแจกแน่นอน
อืม
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเราไปตกปลาต่อ
ฮะ
เหลือเหรอ ได้มาเป็นก้อนนะ
นี่พี่พลรอดแล้ว โอ้เมื่อกี้ว่ากดถ่ายอยู่แล้วเนี่ย เอ้ได้ได้ได้ขึ้นมาได้ได้ตัวขึ้นมาพอดี
นี่เลยตีแล้วตลิ่งเลย
โอ้เดี๋ยวผมกับไอ้กูใช่ไหมเนี่ย ของพี่ผมใช้อะไรกบกบยาง
ตรงนี้กบยาง
อ่ะรถแล้วมันก็ไม่รอปลาด้วย <laughs> โอ้โหเวนเลย
นะ กบยางด้วย หมดพอดีเลย
ป๊าบ นี่
นี่กบ
แล้ว
กบ
เดี๋ยว
กบลุงพล
เดี๋ยวอนาคตต้องเราต้องทำของเราแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตอาจจะมี เอาออกมาจำหน่ายเพิ่ม
อืม
นี่คือกบลุงพล
กบกบกอก
แต่กบอันเนี้ยมันจะเป็นกบ ไซส์เล็กแต่จริงๆช่อนเล็กช่อนใหญ่กัดติดหมดนะ
เออ
ลองแล้ว
คือมันพอดีคำไง
ใช่แล้วเนื้อยางมันจะ นี่
อืม <laughs> อะไรอ่ะกบ
มีน้ำออก
กบขี้
เนื้อยางมันจะนิ่ม
ใช้สวยอยู่นะ
อืม อ่ะขังกล่องดับวิญญาณ แต่ให้พี่พลเก็บในกล่องดับวิญญาณก่อน
แต้มที่สอง ครับจานต้นหนึ่งผมหนึ่งเฮ้ยไซส์เดียวกันเลยอ่ะ
เอออะไรเรียกกันเลย เรียบร้อย
คนแต่ สายนิ่งว่ะ
กดยังกดไปยัง
กดไปแล้ว ไม่วิ่งอ่ะ เฮ้ย ฟองหลอกนี่ว่าวันวันโดนแต่ปลาหลอกใช่ไหม ไอปลาหลอกลวง นะพี่
ฝั่งตรงข้ามลงดูยัง
ไอตรงกอเนี่ยล้วงแล้วแต่ใต้ต้นไม้ยังไม่ได้ล้วง แต่ตะเกียกัดตรงข้างหน้าเนี่ยสองที่แล้วนะ ไอ้ลุงพลบอกปลากัด อยู่ไหม
โอ้ยคาย
อืมเสียดาย
โอ้ติดกิ่งไม้ ติดกิ่งไม้
ไม่เสียดาย
ส่งนานไปหน่อย
รอกล้องรอกล้อง
โอ้
เฮ้ยนี่มัน เดี๋ยวสูตรนี่หว่า
พลิกเลยตัวเบ็ดพลิกด้วย
เออ เฮ้ยกบ กบลุงพลเนี่ยไม่ธรรมดา
มีนะอยู่ในกล่องมีนะ โอเคให้ไว้นี่ตัว
ใช่ผมมีสีเหลืองเดี๋ยวเราไปหาตัวของเรากัน เสียดาย ลุงพลแกรอกล้องไง ก็เลยไม่ได้ปลาแต่ ก็อยากให้ทุกคนเห็นช็อตแบบปลากัดไงกับ ขึ้นมาจากน้ำเนี่ย เสียดาย โอ้เอาเลย <laughs> ตะเกียบตัวไซส์เนี่ยแหละกัดผม เฮ้ยเนี่ยบอกแล้วเนี่ย พระกบไซส์เนี่ย ของลุงพลอ่ะ
จะเล็กจะเล็กจะใหญ่จะอยู่หมดเลยนะ
ใช่
แล้วแล้วแล้วตัวเบ็ดตัวเบ็ดตัวเบ็ดมันจะพลิกพลิกออกจากตัวกบเลย
อืม
มันจะหมุนออกเลย
ใช่มันก็จะล็อกเลย นี่อีกหนึ่งตัวครับ ไซส์สองนิ้วโป้ง ไม่รู้จะวัดเป็นมาตราไหน มาตราสองนิ้วโป้งลองถือได้อะ มาตราคือ สองนิ้วโป้งครับ
ถ้าถ้าสองนิ้วชี้นี่ก็จะใหญ่เกิน
ใช่สองนิ้วโป้งแบบ
ฝากกินอีกนะ
ไอ้ไซส์เนี้ยเยอะ
โอ้โห
โอเค
แดดเดียวในหมู่บ้านตัวละยี่สิบนั่นจะบอก
ใช่ที่แล้วมาทอดอ่ะ
ทำกินนี่ต้องใช้คำว่าล้มนะเว้ย
โอ้ย
ล้มล้มมาช่อน
เออไม่ใช่วัวไม่ เขาสองตัวแล้วเนี่ย เรามาทำอะไรอยู่ อันนี้ได้อยู่พี่กำลังมันอยู่เท็กซัสมันกัดอยู่นะ พี่พไอพี่ยังใช้ได้กบอะเซียนกบอะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมแถวนี้
แถวนี้เจียวอ่ะ
เออ
ไอ้
โคตรเถื่อนเลยเด็กเด็กแว้นเยอะแถวนี้ ยังไม่เด็กแว้นเลยแบบคาบขนนมอ่ะ
เย็ดเป็ด
โอ้อันนี้นิ้วโป้เดียวอันนี้คือมาตราหนึ่งนิ้วโป้ <laughs> แข่งแข่งกัน
ไป มึงกลับไปปะเหี้ยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่
เรา ตอนแรกจะไปต่อ
อ้าว
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่งวิ่งลงน้ำตรงนี้
ขอขออนุญาตนะปล่อยเลยนะปล่อยเลยนะ
ปล่อยเลยพี่ปล่อย
เจียวเจียว
ปล่อยนะ
<laughs> ไล่จับปลากันอีก
เออให้มันให้มันอยู่ตรงนั้นไปก่อน
ลมแรงมากหาตัวยาก
ไอตัวเล็กๆแค่เราปล่อยไปหมด
อืม
แต่ ที่สำคัญคือเราไปต่อไม่ได้ลุงพลน้ำมันหมด
อ๋อเออใช่
ยกขึ้นรถไปแล้ว
นู่นยกอืม กินท้ายกระบะไปแล้ว
รถนำทางแล้วน้ำมันหมดซะแล้ว
ก็สนุกดีนะแบบว่าธรรมชาติแบบข้างทาง
ใช่ใช่วันนี้วันนี้ได้ลุย
เสียคือมันมันลมมันลมที่ปลา
ใช่ลมมันแรงไปหน่อย
ใช่ตีแล้วมันแบบว่าสายแม่งพาเข้า
ใช่
นู่นหมด
เลาะ เลาะจนรถน้ำมันหมดอะคิดดูอ่ะ
อืม
ตัวไหนตัว
ตัวตัวไหนตัวไหนใหญ่สุดเนี่ย
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ใช่ไหมตัวนี้
เห็นติดตลับ
เฮ้ยฉันฉันวัดสายตาเธอดีกว่ากี่เซนตัวใหญ่สุดเนี่ยกี่เซน
เส้นเหรอ
เออ คิดว่ากี่เซน
หนึ่งเซนสองเซนสามเซนสี่เซนห้าเซนหกเซนเจ็ดเซนแปดเซนเก้าเซนสิบเซนสิบเอ็ดเซน
นับลายมันอ่ะ เฮ้ย
อ่าเล่นเท่าไหร่อ่ะ
สิบสองเซนสิบสามเซนสิบสี่เซนสิบห้าเซน เจ็ดเซนสิบแปดเซนสิบยี่สิบเซน
ไอ้ไอ้ฟุตหนึ่งมีสามสิบเซนป่ะ
ใช่
เอายี่สิบยี่สิบเก้า
อาจารย์เฮ้ยอาจารย์แจกตังค์กูไปอยู่ แจกแจกตังค์เจ๊เอียงแปดแปดแปดไปอยู่
สามเจ็ด
สามเจ็ดนะ
สามสิบเจ็ด
ถ้าถ้าไม่ถูก ผมกินตังค์นะ
เผื่อฉันถูกขึ้นมาร้อยหนึ่ง
ฮะ
ร้อยเลย
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเหรอ
เออ แต่กี้ฉันบอกเท่าไหร่วะ
สามสิบเจ็ด สาม
ไอ้ยี่สิบกว่า
เออบอกยี่สิบอ่ะมา
อ่ะโกยี่สิบเซน
ลุงพลเท่าไหร่วะ
จานต้นสามเจ็ด
เอาสามสอง
สามสิบสอง
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่ถ้าไม่ถูกยังกินหมดเลยไง
อ่าได้ได้ได้
รับแทง
โอ้ยเขาเขาเขาเป็นเจ้าไงเขาเป็นเจ้าเขาเป็นเจ้ารับ
รับแทงรับแทง
วัดวัดให้ได้ไหม
แทงไปเลย
อ้าวไอ้กูวัดเอง อ่ะ
ว่าจากทางหางสิ
สาม
สามสิบ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
สามสิบหก สามสิบหก
สามสิบหกอ้าวไม่มีใครถูกไม่มีใครถูก
ไม่รู้เจ้ารับกินไปแล้ว
โอ้เจ้าแดกเรียบอีกตัวนึงดีกว่ามา
เท่าไหร่
เรียบร้อย
อีกตัวนึงดีกว่างั้นนะ
อ่ะอ่ะ
ขาดขาดไปเซนเดียวเองเหรอ
เดี๋ยวนะกูร้อยหนึ่งพี่โบร้อยหนึ่งจันต้นร้อยหนึ่งแล้วนะ อ่ะตัวนี้เท่าไหร่
เท่าเดิมเท่าเดิมลงเท่าเดิม
เอาเป๊ะนะเอาเป๊ะนะ
เอาสิบเก้า
สิบเก้า
อ่าตะกี้ได้ยินพี่ยังบอก
พี่พล
ฟุตหนึ่งคือยี่สิบเซนอ่ะคืบหนึ่ง
คืบหนึ่งอ่ะยี่สิบเซน
คืบหนึ่งยี่สิบเซน
เฮ้ย ไอ้อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยคืบคนเรามันไม่เท่ากันโถ่เอ้ย
ชัวร์เปล่า
เหลือหางหน่อยนึง ยี่สิบ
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 เฮ้ยมันต้องเกินผมว่ายี่สิบ ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบยี่สิบสาม
เก้า
สิบเก้า แวบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเซน
เรียบร้อยเจ้าแดงอีกแล้ว
สิบกินอีกแล้วครับ เจ๊เอี้ยงแปดแปดแปด
เอาอย่างนี้ดีกว่า
มารอมารอเล่นนะนี่ดีกว่าไม่ตั้งใจตกปลาแล้วนะ
เออเออ
งั้นเดี๋ยวเอาปลาไปปล่อยกัน
ไปถ่ายไปถ่ายไปปลาเล็กก่อนดีกว่า
ไป
ปล่อยปลาเล็กปล่อยปลาเล็ก
ไอตัวเล็กปล่อยมันกัน แม่งเลย
โอ้โดนเจ้าแดกเรียบวันนี้
แดกมึงซะดีมากเนี่ย บ๊ายบาย เรียบร้อยครับงั้นก็ คลิปนี้ก็สนุกสนานกันไป
ผิวมันนี่นี่เลย
เดี๋ยวปลาให้พี่พลกลับบ้าน
โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อากู channel ด้วยนะครับ เที่ยวตกปลาทำอาหารมั่วบ้านเพื่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่เฮ้ยเสียตังค์
เจ๊เอี้ยงแปดแปดแปด
คลิปหน้าต้องถอนคืน
เร็ววะ
คลิปหน้าต้องถอนคืน
หกร้อย
เดี๋ยวรอบหน้าสองร้อยมาดู
หกร้อยเหรอ
หกร้อยไงก็รอบรอบละร้อยเมื่อกี้ไง
อ้าวคนนั้นสรุปก็คนละสองร้อยดิ
โอ้ยสัตว์แม่งได้ชุดใหญ่เลยกลับไปอ่ะ
แล้วปลาก็ตกไม่ได้
ตกปลาไม่ได้ด้วย
แม่งได้ตังค์เฉยเลย